สวัสดีครับผม พบพ้อกันแล้วมื้อนี้ รดน้ำต้นมะม่วงครับ วันนี้เรามารดน้ำต้นมะม่วง ม่วงก็กำลังเป็นหมากนะครับ เป็นดอกเป็นหมากนะ เป็นต้นกำลังออกดอกออกหมากแล้วครับ กำลังออกดอกออกหมากหลายเลย นี่เห็นไหมครับ ลูกมัน นี่นะครับ อื้อหือ เป็นลูกแล้วครับ ต้นนี้ก็หลายครับ แต่มันจะหล่นครับ เป็นหน่วยหลายก็หล่นเนาะ อักหลากเลยครับผม กำลังสีขี้ดี กำลังสีขี้ดีเลย เป็นหน่วยหลายอยู่ครับ แต่มันหลุด ต้นสูงๆ มันมาครับ ไปๆ เห็นปะ สูงๆ มันครับ สูงๆ นี่ก็กำลังให้มันออกดอกครับ รดน้ำจักหน่อย ต้นเอียง กำลังรดน้ำให้มันออกดอก ม่วงพันธุ์ หลายสายพันธุ์ครับ หลายสายพันธุ์ นี่คืออันน้ำดอกไม้สีทอง เดี๋ยวจะหาซื้อ ปีนี้สิใส่ระบบใหม่ครับ ปีนี้สิใส่ระบบห่อครับ ปีนี้สิห่อ สิห่อให้มันนั่น สิห่อให้มันขึ้น สิห่อให้มันขึ้น สิห่อเอาเนาะ ปีนี้เนาะ สิบ่ใส่ระบบมันนั่นแล้ว ปีที่แล้วบ่ได้ห่อ มันแตกครับ ถืกฝน ถืกฝนมันแตก ปีนี้มันซื้อแนวมาห่อ แนวมาห่อ ห่อไว้ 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 แต่ก็ต้องกำหนดเวลา คือว่ามันห่อแล้วมันสุกจักมื้อ ผมยังบ่ทันเข้าใจวิธีต้นมะม่วง ต้นมะม่วงนี่เพิ่นจักมื้อมันสุกมันหน่วย จะเป็นหน่วย อยู่สวนมีหลายพันธุ์ครับ หลายพันธุ์ มีหลากหลายสายพันธุ์ปีนี้ มีหลากหลายสายพันธุ์ มีหลายสายพันธุ์ครับ ที่สวนสุขใจ น้ำดอกไม้สายน้ำผึ้ง อกล่องก็มีครับ อกล่อง มะม่วงบ้านๆ เนาะ ม่วงบ้านอกล่อง ม่วงอกล่องบ้านๆ ง่ายๆ สไตล์ม่วงพันธุ์พื้นบ้านครับ อกล่อง อกล่อง พาพี่พาน้องมาเบิ่งครับ นี่ครับ เห็นบ่ นี่คือตะขบยักษ์ครับ ตะขบยักษ์ ตะขบยักษ์ กินได้แล้วครับ สุกแล้ว กินสดๆ ให้เห็นเลย หวาน กรอบ หวาน เดี๋ยวออกส้มๆ นิดหน่อยครับ ตะขบยักษ์ เป็นสมุนไพรครับ เป็นเขาเอิ้นว่า เป็นพืชสมุนไพร เป็นสมุนไพร เป็นสมุนไพร เป็นสมุนไพรให้กินเนาะ แซ่บ นี่อกหล่อง อกหล่องกำลังออกดอกอย่างคักเลย อยู่ม่วงบ้านครับ ม่วงบ้านๆ เฮา ม่วงกำลังออกดอก นี่ก็จะเป็นอะไรนะ น้ำดอกไม้ป่ะ ดอกไม้ นี่ มันน้ำดอกไม้อิหยัง ผมจำชื่อบ่ได้ อยู่นี่มันมีไอ้สายน้ำผึ้งกับอิหยังเนี่ยวะ หลายอย่าง นี่กำลังออกหน่วย พยายามเอาน้ำเข้าหดหน่วย น้ำเข้าหดมันติดแล้วครับ มันขึ้นให้มันติด ว้า ต้นมันบักหลายเลยพุ่น ว้า พุ่น อีหลีเลยพุ่น สูงๆ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ อู้ มาตรฐานครับ วิถีชีวิตเนาะ วิถีชีวิตบ้านเฮาเนาะ ที่บ้านๆ วิถีชีวิตเกษตรกร มีฮอยคนไง ฮอยคนเข้ามา โอ้ ทางนอก โอ้ เห็นบ่ครับ ทางนอก พุ่น ทางนอกมันตัวหน่วยใหญ่ นอกฮั้วตัวหน่วยใหญ่ อยู่ในฮั้วบ่หน่วยใหญ่เด้ อยู่ในฮั้วบ่ใหญ่ แต่ว่าทางนอกคือหน่วยใหญ่แท้ เป็นใหญ่แต่อยู่ทางนอกอะครับ หม่องอันคนลักง่ายๆ คนหาอยู่หากินง่ายๆ ทางในบ่ใหญ่ดอก ทางในบ่ใหญ่ดอก เพราะว่าคนหากินยาก คนเข้ามากินยากนะ ม่วงหนึ่งก็แปลกเด้ หากินเด็กข้างนอก เอาน้ำเข้าครับ เอาน้ำเข้าให้มันมีชีวิตชีวา มีสีสันจักหน่อย มันใหญ่ ได้ใหญ่ได้หยังเนาะ ได้ใหญ่ได้อันนั้น วิถีชีวิตเกษตรกรบ้านเฮาก็แบบนี้นะครับ ง่ายๆ ชิวๆ สบายๆ อันนี้จะเป็นอิหยังเนาะ น้ำดอกไม้ โอ๊ย บ่แม่นน้ำดอกไม้ อิหยังเนาะ มะม่วงมันนะ บักม่วงมันครับ บักม่วงมัน บักม่วงมัน นี่ ม่วงมันนี่มีหนึ่งต้น สองต้นนี่ ม่วงมัน เอาปลูกใกล้ๆ กัน อีกตัวหนึ่งเป็นม่วงมันครับ ม่วงมัน ตัวนี้ก็จะเป็นแก้วน้ำ แก้วขมิ้น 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 มันจะมีแก้วขมิ้น แก้มแดง นี่ละ ที่สลับสลับกันไป นี่จะเป็นบักม่วงบ้านธรรมดา ม่วงบ้านๆ ง่ายๆ กินง่ายๆ เลย ม่วงบ้านๆ มาหดนะ หดสวนแบบนี้นะครับ สไตล์นี้แหละ อยู่สบายๆ โดยบ่ได้อิหยังเนาะ บ่ได้หยังคิดหยังมากมาย ทำให้มีความสุขครับ ทำวันนี้ให้มีความสุขเนาะ อยู่ให้มีความสุข อยู่ให้สบาย อยู่ให้ม่วน อยู่ให้ซื่น อยู่ให้เซา อยู่ให้แซว สุขภาพจิตก็สิดี ถ้าเฮาบ่คิดหยังมากมาย บ่คิดหลาย สุขภาพจิตเราก็ดีเนาะ สุขภาพจิตเราก็ดี เฮาก็มีสุขภาพจิตดี เฮ็ดหยังมันก็มีความสุข มันก็สนุกสนาน มันก็ม่วน มันก็บ่ได้เดือดร้อน บ่ได้คิดอันนั้นอันนี้ ว่าง่ายบ่ได้คิดมากนะ ถ้าเฮาบ่คิดมาก เฮามีความสุข เฮาก็สุขภาพจิตเฮาก็ดี สุขภาพกายเฮาก็ดีเนาะ เพราะสุขภาพทุกอย่างมันก็เริ่มจากจิตใจ แม่นสิแข็งแรงปานใด แต่จิตใจห่อเหี่ยวมันก็คือเก่าเด้ คือเก่า แต่ว่าจิตใจดี มันสิร่างกายสิเมื่อยยากลำบากปานใดก็ มันก็สามารถทดแทนเยียวยา เฮามีกำลังใจ เฮาก็สามารถสบายๆ นะครับเนี่ย ดูนะครับ ปลวก ปลวกกินฮอดต้นบักม่วงเนาะ นี่ เป็นกินกาบบักม่วงผม โอ้ย ของแท้ดี ปลวกหลายดีครับ นี่ ปลวกหลาย เฮ็ดอันบ้านไม้บ่ได้เลยล่ะแถวนี้ เฮ็ดบ้านไม้บ่ได้เลย สุดยอดอีหลีครับ หดไปครับ พอได้ตื่มกันได้หน่อย หดน้ำ งามครับ วิถีชีวิตบ้านๆ วิถีชีวิตบ้านเฮา เอ้า คลิปนี้ก็ฝากส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ